สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน เลขวิ่งล่าง ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ หลักการวิ่งนะของบนล่าง สำหรับงวดนี้อาจารย์จะวางให้แค่2สูตรนะคะ สูตรแรกวางไปแล้วนะคะ วิ่งบนล่างนะได้เลข5กับเลข0ดูซิว่าจะมาบนหรือว่ามาล่างสำหรับงวดนี้ก็เป็นเลขวิ่งล่างนะคะ วิ่งบนด้วยวิ่งล่างด้วยแต่ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวเลย สูตรก็ค่อนข้างง่ายนะคะท่านผู้ชมแล้วเดินดีนะคะ สูตรวิ่งบนล่างนะ สูตรนี้จะแม่นมากนะคะท่านผู้ชมแม่นมาก ดูที่จะแม่นต่อไปไหมนะ แม่นมาก อันนี้เราสามารถดูได้ทั้งบน แล้วก็ล่าง แต่ว่ามันแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียว อย่าลืมถ้ามีการบวกเลข8คงที่ทุกครั้งนะคะ งวดแรกเลยเนาะงวดที่1เราใช้10บน10ล่างนะคะ งวดที่ออก91นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง91 97 91งวดนี้เลย เราจะใช้งวดนี้แล้วก็ทำให้ออก91หรือว่า97นะ2ตัวนะ97แล้วก็91 2ตัวนี้ เอาแค่2ตัวถ้ามาหลักร้อยไม่เอานะคะ ก็ ตั้งแต่งวดที่ออก9014มาทำเป็นตัวสูตรนะ นี่เลย เดี๋ยวลดหน้าจอลงประมาณนี้นะ จารย์เบิ้ลขึ้นนิดนึงประมาณนี้พอละ อันนี้จะอยู่ใน EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ EP ที่ อาจารย์จะลุยล่างนะคะ จนกว่าจะได้เลข EP ที่17 บนล่างนะอันนี้ก็ดูได้ทั้งบนทั้งล่างนะ10บนก็9นะ แล้วก็หน่วยล่าง4และ8คงที่ อาจารย์ขอใส่ทีเดียวเลยยาวๆไปเลย <coughs> เสียงไม่ค่อยมีเลย ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วเนาะ อันนี้ก็สบายใจแล้วนะเราได้หลัก10ไปแล้วอาจารย์จะไม่ใช้สูตรอื่นๆนะคะแต่จะวางให้ท่านผู้ชมเลือกกันเองนะ มีหลัก10ก็แบบ2ตัวแบบ3ตัวก็เดินหลายสูตรอยู่เดี๋ยววางเป็นสูตรไป แต่อาจารย์จะยึดของมาตรฐานเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่นะ17 7กับ4ก็เป็น11ได้1นะ1ออก9 1อันนี้มาที่ล่าง เลข1ตัวนี้ เข้าล่างนะ ตรงข้างหลังนี่เลยเขียนไว้ล่าง เพราะเขียนแค่2ตัวต่อไปงวดที่2ตรงที่ออก1 9 1เราใช้10บน กับหน่วยล่าง10บนก็9กับ1 9กับ1แล้วก็8คงที่เป็น18ออก8 5ได้เลข8นะตัวเดียวเลย8 5อย่าลืมนะอาจารย์บอกว่าสูตรนี้แม่นมากนะแม่นมากนะ อันนี้ไปที่ล่าง2งวดแล้ว ต่อไปงวดที่3งวดที่3ตรงที่ออก8 5 10บนกับหน่วยล่าง5กับ5บวกกันแล้วบวก8คงที่ก็ได้8ออก8 9ตัวเดียวตัวเดียวเพียวๆเลยนะ8ออก8 9อันนี้ก็มาที่ล่าง ต่อไปเนาะ งวดที่4ตรง8 9 10บนหน่วยล่าง4ก็9 4 9 8คงที่เป็น17กับ4 4ก็เป็น11 6 1ล่าง ต่อไปนะ งวดที่5ตรง6 1 10บนเลข7กับเลข1นะหน่วยล่าง7 1 8เป็น16เลยนะคะ16ก็ได้เลข6ตัวเดียวเนาะ6มาบนนะคะเลข6ออก6 3 3ตัวบนงวดนี้มัน063นะคะ063 ต่อไป งวดที่6ตรงที่ออก63 63บนใช่ไหม63บน เราก็เอา6กับ9บวกกัน6กับ9ก็เป็น15 5กับ8ก็เป็น13ออก4 3ล่างใช่ไหม ตัวเดียวเลยนะ สูตรนี้ก็ไม่ชนกับสูตร2ตัวล่าง2ตัวที่ ดูบนดูล่างนะไม่ชน ก็คือ เลข3กี่งวดแล้วเนี่ย6งวด งวดที่7เลยลุยนะคะ เราดู ตัวไหนล่ะ4 3ก็เอา9กับ3 2ตัวนี้ มาตั้ง บวก8 9กับ8เป็น17 7กับ3เป็น10ได้0ออก0 3อันนี้ออก6 0 3นะเห็นไหมเอา2ตัวบน2ตัวล่างเลยนะ อยู่ที่10หน่วยด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์เก็บไว้ตรงนี้หน่อยเนาะเดี๋ยวเวลาแคปหน้าจอ ตรงนี้แล้วกัน เดิน ดี ที่10หน่วย เนี่ยสำคัญนะ เนี่ยสำคัญ เนี่ย มันอยู่แค่10หน่วย ไม่บนก็ล่างแค่นี้นะตามนี้ ถึงไหนแล้วล่ะถึง03นะ เดี๋ยวเวลานั้นลืมเขียนนึกได้แล้วก็เขียนเลย แล้วต่อมาตรง03ไหนละ603นะ603เราก็ดู10บน เลข0หน่วยล่างเลข9เอา0กับ9มาตั้ง0หลัก10 9หลักหน่วยบวก8คงที่เป็น17ออก78อันนี้เข้าล่างเนี่ย หลัก10นะ มันจะได้2ตัวบน2ตัวแบบเวลาจับแล้วได้2ตัวบนกับ2ตัวล่างเลยนะ มันไม่ ไปอยู่หลักร้อยนะ ถึงไปอาจารย์ก็ไม่เอานะคะอาจารย์จะให้ดูแค่นี้นะจะได้ มั่นใจขึ้นเนาะ ตรง78ใช่ไหม78เราก็มาดูตัวสูตรก่อน2กับ8 2ก็คือ10บน8หน่วยล่าง8เป็น10เป็น18 8ออก8 1อันนี้เข้าบนนะบนออก4 8 1ใช่ไหมก็ได้2ตัวบน10หน่วย10หน่วยนะ นี่ค่ะถึงนี่แล้ว นี่เรามาดูงวดเลยงวดที่เราจะใช้ อาจารย์เสียงไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ไม่เป็นไรสู้ๆ เพื่อ FC นะเพื่อตัวเองด้วยนะ10บน10บนก็คือ ตามนี้ เอา8กับเอา0 2ตัวนี้8 0 8เป็น16ได้เลข6นะท่านผู้ชม6อ้าว มีตัว มายากของ บนนะที่เป็นเลข6ที่อาจารย์เขียนด้วยดินสอใครจำได้นั่นแหละ โอกาสการที่เราจะผลักให้มันมาอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ละสูตรก็แต่ละช่องแต่ละสูตรก็ชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตามช่องไหนนะ ชอบตรงไหนก็ไปตรงนั้นเลยนะ ชอบช่องอาจารย์ก็ดูช่องอาจารย์นะประมาณนี้6นะ6แล้วของเรามี หลัก10อันนี้อาจารย์คิดว่า มันจะมาอยู่ล่างนะ คิดว่ามันจะมาล่างชอบล่าง มันจะมีหลัก10ล่าง อาจารย์เขียนให้ก่อนหลัก10ล่าง เรา ได้ ชุดมาตรฐานได้6 7 8นะ6ใช่ไหมมันจะเรียงกันนะอาจารย์จำได้เลขมันจะเรียงใช่จริงๆ6 7 8นี่6 7 8นะ แล้ว10ยอดนิยมนะ10ยอดนิยม10ล่างยอดนิยมได้3 5 6นะ อันนี้เราก็ได้ตัวชน ได้ตัวชนตรงนี้นะ ชน ที่6ใช่ไหม คิดให้หน่อย มาตรฐานเจอยอดนิยม ที่ยอดนิยมนี่ว่า ใช้กันหลากหลายช่องนะ ไม่เป็นไรเนาะใครชอบก็ใช้ ถ้าหลุดแล้วก็หงายเก๋งถ้าเข้าต่อก็มีเฮนะคะแบบนี้ แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้คำนึงถึงสูตรนี้นะคะ อาจารย์คำนึงถึงชุดมาตรฐานที่อาจารย์สอนไป 6-7 สูตรนั้นมากกว่านะคะ ตัวชนมันได้ตามนี้จริงๆ เหมือนงวดที่แล้วเราได้3กับ9นะ ใหม่มาตรฐานเราได้3 9แล้วมันก็ออก9 9 0โอเคนะ มันจะเป็น10หน่วยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้ว แล้วก็เป็นแนวทางของคู่คี่นะหลัก10เป็นเลขคี่นะหลัก10เป็นเลขคี่ก็คือเลข9หลักหน่วยเป็นเลขคู่งวดที่แล้วสำหรับงวดนี้นะคะหลัก10เนี่ยเลขคู่นะคะท่านผู้ชมเลขคู่แล้วก็มาชนกับตัวนี้ซึ่งเป็นเลข6นี่ เห็นไหม ใส่ดาวแล้วกัน6ตัวนี้กับตัวนี้นะ คนละ ที่มาคนละอย่างกันอันนี้บวกแบบตัวเดียวนะคะแล้วแนวทางของบนเดินน้อยกว่าล่างนะล่างเดินกี่งวดเดี๋ยวอาจารย์นับก่อนนะล่างในงวดที่1 1 2 3 4ข้ามมาเนาะ5 6 7ล่างเดิน7งวด ส่วนบนเดิน1 2 3บนเดิน3งวด บนเดิน3ล่างเดิน7นะเดินล่างดีกว่า ล่างยังไม่เดิน7นะท่านผู้ชมเอาอย่างนี้ยังไม่เดินสงสัยจะมามั้งเนี่ย เดินล่างเดิน6นะล่างเดิน6บนเดิน3นี่ล่างตัวนี้นะ6บน3งวดนี้เป็นงวดที่7งวดนี้จะเป็นถ้าเดินก็เป็นงวดที่7นะแบบนี้ แล้วอันนี้ก็ มาตรฐาน6 7 8ชุดยอดนิยม3 5 6ชนที่เลข6ของอาจารย์เนี่ยแบบนี้นะคะ อิงข้างบนเป็นหลักนะ ถ้าทำไปทำไปเจอเลข7เลข8เป็นตัว อะไรก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเน้นเพราะว่าอาจารย์ได้ตัวสูตรมันจะเป็น แบบคู่คี่นะมันจะมีทั้งคู่และก็คี่งวดนี้เพราะฉะนั้นงวดมันนี้มันต้องเป็นคู่คี่ถ้าหน่วยเราได้เลขคี่ใช่ไหม หน่วยที่ชนกันได้เลข8อาจารย์คิดว่ามันน่าจะหลุดนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็น3สูตร3ตัวกับ3ตัวจับชนกันแล้วมันระยะยาวแล้วอาจจะมีบางสูตรเข้าบางสูตรหลุดนะบางสูตรอาจจะเข้าบางสูตรอาจจะหลุดตัวกระทบอาจจะไม่เข้าอย่างเงี้ย อาจารย์มั่นใจเลข6นะสำหรับงวดนี้ฟันไปที่6เลยตัวนี้ก็เดินดีนะท่านผู้ชมบนล่างบนล่างอะไรก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคป เอาไปทีละสูตรเลยเนาะโหมีหลากหลายสูตรเลยนะที่เกี่ยวกับล่างแล้วเดินดี มีหลายสูตรเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละสูตรอันไหนเข้าก็มา เดินมาเขาเรียกอะไร มา present นะให้ FC ได้ชมตัวเลขกันนะใครชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลย อันนี้จะตัวเล็กหน่อยนะคะเอาให้แคปหน้าจอเวลาแคปแล้วท่านก็ขยายทางออกแบบนี้ปุ๊บมันก็จะตัวใหญ่อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ